F สิบหก N Fighting Falcon เป็นรุ่นพิเศษของตระกูล F สิบหก ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการเฉพาะของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกา จุดประสงค์หลักคือใช้เป็นเครื่องบินจำลองข้าศึกหรือที่เรียกว่า Aggressor สำหรับการฝึกนักบินขับไล่ในสถานการณ์การรบทางอากาศจริง โดย F สิบหก N มีพื้นฐานการออกแบบมาจาก F สิบหก C Block สามสิบ แต่มีการปรับเปลี่ยนรายละเอียดหอไล่จุดเพื่อให้เหมาะสมกับการใช้งานในบทบาทดังกล่าว เครื่องยนต์ที่ใช้ใน F สิบหก N คือ General Electric F หนึ่งหนึ่งศูนย์ จี อี หนึ่งศูนย์ศูนย์ ซึ่งให้แรงขับสูงสุดประมาณ สองหมื่นแปดพัน ปอนด์ทำให้เครื่องบินมีสมรรถนะการบินสูง ความเร็วสูงสุดประมาณแมคสองและอัตราการไต่ระดับที่ยอดเยี่ยม อย่างไรก็ตามเนื่องจากภารกิจของ F สิบหก N ไม่ได้มุ่งเน้นไปที่การรบจริง จึงไม่มีการติดตั้งระบบเรดาร์ขั้นสูงแบบเดียวกับ F สิบหก C D และไม่รองรับการบรรทุกอาวุธปล่อยนำวิถีขั้นสูงเหมือนรุ่นปกติ โดยส่วนใหญ่เครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้ในการจำลองการเคลื่อนไหวและแท็กติกของเครื่องบินขับไล่ฝ่ายตรงข้าม เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมการฝึกที่สมจริงที่สุด ในด้านโครงสร้าง F สิบหก N มีการเสริมความแข็งแรงบางส่วนแต่ก็ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาเพราะไม่จำเป็นต้องติดตั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ซับซ้อนหรือระบบอาวุธมากมายเหมือน F สิบหก รุ่นอื่นๆ อาวุธประจำที่ติดตั้งคือปืนกล เอ็ม หกสิบเอ็น เอ หนึ่ง วูลกันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร แต่โดยทั่วไปแล้วเครื่องบินรุ่นนี้จะบินโดยไม่บรรทุกอาวุธจริง เนื่องจากจุดประสงค์หลักคือการจำลองการต่อสู้ทางอากาศเพื่อการฝึก ไม่ใช่เพื่อการรบจริง หนึ่งในจุดเด่นของ F สิบหก N คือการถูกใช้ในโครงการ TOPGUN ของกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาที่โรงเรียนฝึกนักบินรบทางอากาศ United States Navy Fighter Weapons School นักบินที่จะเข้ารับการฝึกได้รับโอกาสต่อสู้กับ F สิบหก N ที่ทำหน้าที่เป็นศัตรูสมมุติการฝึกเช่นนี้ทำให้นักบินได้เผชิญสถานการณ์ที่ใกล้เคียงของจริง และเรียนรู้วิธีการเอาชนะเครื่องบินขับไล่ที่มีสมรรถนะสูง ในแง่ของจำนวนการผลิต F สิบหก N ถูกสร้างขึ้นในจำนวนที่จำกัดโดยประมาณ ยี่สิบหก ลำสำหรับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาและอีกจำนวนหนึ่งสำหรับกองทัพอากาศเรือบก ยู เอส Navy Reserve เนื่องจากเครื่องบินรุ่นนี้ถูกใช้งานอย่างหนักในภารกิจฝึกบิน ความเมื่อยล้าในโครงสร้างจึงเกิดขึ้นเร็ว ทำให้หลายลำถูกปลดประจำการในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อย่างไรก็ตาม F สิบหก N ยังคงถูกจดจำว่าเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีบทบาทสำคัญในการฝึกนักบินรบรุ่นใหม่ของสหรัฐอเมริกา แม้ว่า F สิบหก N จะไม่ใช่เครื่องบินที่ถูกออกแบบมาเพื่อการรบจริง แต่ความสำคัญของมันกลับอยู่ที่การช่วยสร้างนักบินรบที่มีความเชี่ยวชาญสูง ด้วยการจำลองข้าศึกได้อย่างสมจริงที่สุด ทำให้นักบินที่ผ่านการฝึกกับ F สิบหก N มีความพร้อมในการเผชิญหน้ากับศัตรูในสนามรบจริงได้ดียิ่งขึ้น สำหรับกองทัพเรือสหรัฐอเมริกาเครื่องบินรุ่นนี้ถือเป็นเครื่องมือการฝึกที่มีคุณค่าและเป็นอีกหนึ่งหลักฐานที่สะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นและอเนกประสงค์ของตระกูล F สิบหก Fighting Falcon ที่สามารถถูกปรับให้เหมาะสมกับภารกิจที่แตกต่างกันได้อย่างกว้างขวาง ดังนั้นแม้ว่า F สิบหก N จะถูกปลดประจำการไปแล้ว แต่ก็ยังคงมีชื่อเสียงในฐานะเครื่องบินที่ทำให้การฝึกนักบินรบสมจริงยิ่งขึ้น และยังคงถูกกล่าวถึงเสมอในฐานะหนึ่งในรุ่นพิเศษของตระกูล F สิบหก ที่มีบทบาทเฉพาะและแตกต่างจากรุ่นมาตรฐานอย่างชัดเจน